สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาค่ะ แขกและก็อาจารย์เฟย์นะคะ มาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
ยังมาทำหน้าที่แทนคุณอาจนะค
ยังทำอยู่ค่ะทั้งเสาร์และอาทิตย์เลยค่ะ
ะ ขอบคุณมาก ต้องขอบคุณกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ <laughs> ขอบคุณกันไปขอบคุณกันมาอยู่เนี่ยค่ะ
อาจารย์เฟย์เมื่อวานเราคุยกันว่ามีความพยายามของกระทรวงศึกษาธิการในยุคที่คุณอดิศรเพียงเกษเป็นรัฐมนตรีช่วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะเอาเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ร่วมสมัยไม่ว่าจะเป็นเสรีไทยนะคะ 14 ตุลา 6 ตุลาพฤษภาธมิฬ
อืม ค่ะ
2535 เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการศึกษา
อืม
วันนี้เราก็เลยแบบ เอ๊ะ ชักจะอยากรู้แล้วล่ะว่าในแบบเรียนเขาพูดถึงประวัติศาสตร์ร่วมสมัย
ค่ะ
กันอย่างไร
อืม
ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่านักเรียนที่เรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนเรียนวิชาสปช.มีอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
สังคมศึกษา
สังคมศึกษานะคะประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม ค่ะ
เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นไทยแล้วก็ประวัติศาสตร์ไทยอย่างไร รับรู้เรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการของ
อืม
ประชาธิปไตยอย่างไร
ค่ะ หรือว่าดูลึกไปกว่านั้นก็คือว่าอุดมการณ์ที่แฝงอยู่ข้างหลังแบบเรียนในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละช่วงเนี่ยมันสะท้อนอุดมการณ์หรือภาพความเป็นไทยแบบที่แตกต่างกันหรือเปล่า
ค่ะ มันเป็นเส้นตรงเหมือนมีพัฒนาการหรือว่าช่วงนี้เสนอเป็นแบบนี้อีกช่วงหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งอีกช่วงหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าและทำไมถึงเปลี่ยนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าถ้าเราเข้าใจว่าคนที่เรียนอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยเขามีความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยอย่างไรมีความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
ตัวเองก็คือประวัติศาสตร์ไทยนั่นเองอย่างไรก็อาจจะทำให้เราสามารถทำความเข้าใจอุดมการณ์ของคนไทยได้ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีความเข้าใจต่อประชาธิปไตยแบบนี้อาจารย์เฟย์
อืม ค่ะ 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 แล้วแบบเรียนจริงๆแล้วอีกแง่มุมหนึ่งอย่างที่พี่แขกบอกคือถ้าเราสามารถมองได้ว่าแบบเรียนเนี่ยเป็นเครื่องมือทางอำนาจอย่างหนึ่งก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อำนาจในการที่จะสร้างภาพสถาปนาความจริง ในการที่จะให้เราลืมบางเรื่องให้เราจำบางเรื่อง เพราะฉะนั้นหนังสือแบบเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่เราบอกว่าไม่สามารถฝรั่งเขาเรียก
ค่ะ
underestimate คือประเมินต่ำได้เลย
ค่ะ นะคะซึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่แต่เมืองไทยนะคะอาจารย์เฟยทุกประเทศแหละรัฐบาลทุกแห่งทั่วโลกนะคะได้ใช้แบบเรียนในการกล่อมเกลาพลเมือง
อืม อืมค่ะ ค่ะ
มาโดยตลอดแต่ขณะเดียวกันนะคะในหลายๆประเทศก็ก้าวผ่านตรงนั้นมาแล้วเพราะว่า
อืม ค่ะ
ขบวนการของประชาชนก็ไปต่อสู้ต่อรองกับอำนาจรัฐว่า
ค่ะ
ไม่อยากจะให้รัฐผูกขาด อำนาจของการผลิตความรู้และความจริงเหมือนที่เมื่อวานเราบอกว่าอาจารย์เกษียณบอกว่าอยากจะให้ยกเลิกการประทับตารับรองจากกระทรวงศึกษาธิการว่าควรใช้แบบเรียนเล่มนั้นเล่มนี้เท่านั้นแต่อยากจะให้เปิดเสรีใช่ไหมคะว่าใครอยากผลิตแบบเรียนอะไรก็ผลิตขึ้นมาเลยแต่อาจจะมีการจัดเรตติ้งหรือการให้เกรดหรือมีคำแนะนำแต่โรงเรียนใดจะเลือกใช้แบบเรียนชุดไหนจากสำนักพิมพ์ไหนจากบริษัทไหนเนี่ยให้เป็นไปอย่างอิสระเป็นไปได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะทีนี้แขกมีแบบเรียนที่น่าสนใจมากเลยอาจารย์เฟย์
ค่ะ
ก็ต้องบอกนิดนึงว่าตอนเป็นส่วนหนึ่งของงานวิทยานิพนธ์แขกนะคะที่ทำเรื่องประวัติศาสตร์แบบเรียนกับอุดมการณ์รัฐ
ค่ะ ไอ้ยคุณเคยทำอะไรซีเรียสจริงจังด้วยเหรอคะเนี่ย
ของรัฐไทย อ่ะคนนึกว่าทำแต่เรื่องใต้สะดือตลอดเวลา
<laughs> ใช่
แล้วตอนที่ทำวิทยานิพนธ์ค่ะ แขกไม่เห็นเวอร์ชันนี้แขกใช้เวอร์ชันโบราณโบราณจากห้องสมุดกรมวิชาการ
อ่า ค่ะ
นี่ก็คือแบบเรียนที่ใช้หลังปี 2500 อาจารย์เฟย์
อ๋อ
มีเรื่องอะไรบ้างเขาเรียกว่านิทานร้อยบรรทัดแต่จริงๆแล้วแต่งมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะแล้วก็มีการ
ค่ะ
revise หรือมีการปรับปรุงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในสมัยจอมพลสฤษดิ์ เขียนโดยหลวงสำเร็จวรรณกิจอาจารย์เฟย์มีอะไรบ้างนิทานร้อยบรรทัด
อืม ตระกูลไทยที่คงไทย
ขอให้ดูหน้าปก ตระกูลไทยที่คงไทยเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะเห็นว่าอุดมการณ์ที่อยู่ในแบบเรียนเป็นอย่างไร
น่ารักจังเลยค่ะพี่แขก
น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตน
<laughs> น่ารักของน้ำถ่อมตนนะ
นะคะ
ครูที่รักเด็ก <laughs> อันนี้แบบ
ครูที่รักเด็ก เป็นอย่างไร
Gone with the Wind อะไรเงี้ยแม่เด็กทำไมท่าทางมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
ดิฉันนึกถึงเกาหลีเหนือค่ะ
อืมโอ้จริงผู้ชายที่ยืนอยู่อืมใกล้เคียงนะ
นี่คือแบบเรียนไทย ประชาธิปไตยที่ถาวรเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหาในเล่มนี้กันประชาธิปไตยที่ถาวรนะคะ
ค่ะ อืม
ก็พ่อแม่ลูกไปดูอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
ประเทศเล็กที่สมบูรณ์
อันนี้ดูในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวค่ะ
นี่ก็พูดถึงความภาคภูมิใจของประเทศไทยที่ต้องหยิบเล่มนี้มาเพราะอะไรอาจารย์เฟย์แขกตกใจมากที่แขกเห็นเวอร์ชั่นใหม่ของเล่มนี้
อ่า ก็นั่นน่ะสิทำไมมันดูใหม่พี่แขกบอกว่าพี่แขกใช้ฉบับโบราณ
ใช่แล้วเขายกเลิกกันไปแล้วนะแต่อันนี้ถูกนำมาเป็นหนังสือประกอบการเรียนเป็นหนังสือคล้ายๆหนังสืออ่านนอกเวลาอีกครั้งหนึ่งในปี
อ่า
2554 อาจารย์เฟย์
ว้ายน่ากลัวเหลือเกิน
สิ่งที่เคยเป็นอุดมการณ์ที่ถูกสร้างขึ้น
ค่ะ
ในช่วงประมาณปี
2490
2490 ได้ถูกนำกลับมาเป็นแบบเรียนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะและเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในนิทานร้อยบรรทัดที่สอนเรื่องประชาธิปไตยที่ถาวรประเทศเล็กที่สมบูรณ์
ค่ะ คือมีข้อสังเกตอันหนึงคือในบรรดาสี่เล่มที่พี่แขกยกมาเนี่ยสามเล่มเนี่ยดูเป็นอะไรที่เป็นความเป็นไทยแบบที่เรา
ค่ะ
ชื่นชมและยกไว้เชิดชูอะค่ะแต่มีอยู่เล่มหนึ่งที่พูดถึงประชาธิปไตยที่ถาวรอันนี้ดูเหมือนน่าจะมาจากสมัยจอมพลปเนาะ
ค่ะแต่ว่าเนื้อหานะเนื้อหาน่านำมาพูดถึง
คือค่ะ อืม
ดิฉันกำลังคิดถึงคำคุณศัพท์ที่เหมาะสม <laughs> สำหรับหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันต่อเรื่องอุดมการณ์ที่อยู่ในแบบเรียนค่ะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าในประชาธิปไตยที่ถาวรเนี่ย
ค่ะ
เขาสอนเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยไว้อย่างไรขออ่านเป็นออเดิร์ฟให้ฟังนะคะบอกว่า
มีเนื้อหายังไง ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลกลุ่มชนใหญ่ใช่จะแปลกก็แบ่งแยกงานใหญ่ไม่ไขว้เขวแต่ละหน่วยงานไม่ซ้ำทำจำเจคนกับงานคเนพอสมกันแดงว่าผมพอเข้าใจได้ละครับแต่สำหรับการก้าวหน้าถ้ามัวมั่นทำแต่หน้าที่ตนจนครบครันไม่แข่งขันเลื่อนฐานะจะถูกทางอ้อยตัวละครอีกคนหนึ่ง ก็ถูกแล้วแดงต้องแข่งขันแต่แข่งกันให้งานได้ใช่ขัดขวางอย่างที่ว่าขัดแข้งขาข้อระคางเกิดบากหมานเกิดบาดหมางมุ่งทำลายใส่ร้ายกันเกิดว้าวุ่นแข่งบุญวาสนาเพราะถือสิทธิ์บ้าๆอย่างน่าขันเป็นหิ่งห้อยเพเยอแข่งแสงตะวัน
ค่ะ อืม อ้าว อืม
อธิปไตยที่ใฝ่ฝันไม่บรรลุ อาจารย์เฟ
เออเออ ดิฉันรู้สึกว่าคงต้องขอกลับคำคงจะไม่ใช่เขียนสมัย2490แล้วอันนี้น่าจะตั้งแต่หลัง2500เป็นต้นมา
อันนี้เป็นอยู่ในถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรหลังปี 2490อาจารย์เฟ
อืม
นะคะแต่ว่าแต่งก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ก็คือถูกหยิบคือแต่งก่อนหน้านั้นแล้วล่ะแต่ถูกหยิบมาเป็นส่วนหนึ่งของแบบเรียนเนี่ยหลังปี 2490 แล้วก็ถูกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อื ม ค่ะ
ในปีในจากคำนำล่าสุดคือปี 2554 ซึ่งมันน่าตกใจไหมอาจารย์เฟว่าการสอนเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยบอกว่าอย่าถือสิทธิ์บ้าๆอย่างน่าขัน
อ่า คือคุณมีสิทธิ์แต่อย่าใช้สิทธิ์ไปอย่าใช้สิทธิ์เกินไปอะไรอย่างเงี้ยทำนองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นหิ่งห้อย
อยาก
ไปแข่งกับแสงตะวันถ้าเป็นหิ่งห้อยจะไปแข่งกับแสงตะวันแล้วเนี่ยประชาธิปไตยที่ใฝ่ฝันจะไม่บรรลุ
ค่ะ ก็คือให้เจียมตัว
ให้เจียมตัวแล้วมันคือประชาธิปไตยไหมอาจารย์เป
อืม นั่นสิหิ่งห้อยกับตะวันมันควรจะต้องเท่ากันหรือเปล่าคะเพราะประชาธิปไตยควรจะพูดเรื่องความเท่าเทียมเนาะ
งงไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาสอนเรื่องประชาธิปไตยกันอย่างไรนะคะทำไมจึงมีความลักลั่นขัดแย้งกันแบบนี้แต่อาจารย์เฟย์ก็มีอีกเล่มหนึ่งจะเอามาอ่านแข่งกับของดิฉัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อ มีอีกเล่มหนึ่ง
<laughs> ว่าการสอนประชาธิปไตยในเมืองไทยเนี่ย
มีหลากหลายรูปแบบ
มันสนุกจริงๆ
คือของพี่แขกเนี่ยเป็นกระทรวงศึกษาธิการ แต่อันนี้มันเป็น
ค่ะ
หนังสือนะคะในโครงการหนังสือการ์ตูนเพื่อการเรียนรู้เรื่องรัฐธรรมนูญนะคะ ชื่อว่าฉันชื่อพานทองนะคะพอเห็นปุ๊บเรานึกถึงอะไรพานรัฐธรรมนูญที่อยู่บนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยคือเฟยคิดว่าอันเนี้ย เป็นสุดยอดของประจักษ์พยานของรวบรวมความเป็นไทยทั้งหมดที่เป็นคลีเช่ คลีเช่หมายความว่าภาพดัดๆที่ถูกสร้างขึ้นแต่มันเป็นภาพจริงที่ยังถูกฝังหัวและมีอิทธิพลทรงอิทธิพลมากๆต่อคนไทยในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดเรื่องฉันชื่อพานทองฉันรักชาติยิ่งสิ่งใดฉันรักทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินไทยฉันคอยดูแลและให้ความรักกับคนทุกคนเท่าๆกันนะคะหลังจากนั้นก็เป็นการพูดถึงสถาบันต่างๆแต่สิ่งที่เน้นเนี่ยไม่ได้เน้นถึงความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันเท่ากับเน้นว่าฉันรักทุกคนนะคะ
เด็กนึกว่าเขาพูดถึงรัฐธรรมนูญหรือว่าพูดถึงพี่เบิร์ดธงชัยพี่เบิร์ดรักทุกคนเพราะในนี้จะบอกว่าฉันรักสส
ใช่
ฉันรักพรรครัฐบาลฉันฝ่ายค้าน
ฉันรักฝ่ายค้าน
ฉันรักประชาธิปไตยฉันรักรัฐธรรมนูญรักทุกอย่าง
และทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่เกลียดก็จะเกลียดนักการเมืองเกลียดนักการเมืองฉ้อฉลนะคะ ซึ่งเฟยคิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆมันเอามาวิเคราะห์ได้เลยอะว่ามันสะท้อนความเป็นไทยแบบใดบ้างแต่เฟยคิดว่ามันเป็นความเป็นไทยแบบที่เราเรียกว่าความเป็นไทยแบบสลิ่มอะ ทั้งหมดอยู่ในนี้อะ
อุ้ย คุณ
อยู่ในนี้ค่ะมีทุกสี
คือ ถ้าใครอยากรู้คุณช่วยเปิดรูปนักการเมืองที่เขารักให้ดูหน่อยสิ
นะ ว่าเป็นนักการเมืองแบบไหนใช่ไหม
เป็นนักการเมืองหน้าตายังไงนักการเมืองที่ฉันรักจะต้องมีภาพลักษณ์ประมาณนี้จันเฟเอาเปิดกันให้ดูนิดนึง
เดี๋ยว นี่ค่ะภาพลักษณ์ของ
ที่ใส่สูทสีเหลือง
ใส่สูทโอเคแต่ว่าลุคดูลุคซะก่อนดูเป็นคนอีกชนชั้นหนึ่งอะ ดูสุภาพดูจบเมืองนอกดูเป็นคนชนชั้น ที่พูดจาดีอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นนักการเมืองที่เรารัก
และนักการเมืองที่ซื้อเสียงขายเสียงเขาแต่งตัวยังไงจันเฟ
ก็จะเป็นโกงกินคอร์รัปชันค่าหัวคิว
หน้าตาเป็นพรรค
อ้วนๆเตี้ยๆหน้าตาเป็นอ้วนเตี้ยมากเลย
นี่เขามีภาพนักการเมืองพรรคไหนอยู่ในใจแล้วก็มีนักการเมืองพรรคไหนอยู่ในใจแล้วถึงวาดเป็นการ์ตูนออกมาหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเนื่องจาก เราก็ อาจจะคิดว่าทางกายภาพมันไปส่งเสริม <laughs> วิธีคิดข้างในหรือยังไงก็ตามแต่ว่าเล่มนี้พิมพ์ในปี 2542
หลังจากที่มีรัฐธรรมนูญปี 2540 นะตอนนั้นยังไม่มีสีเหลืองสีแดงนะ
ใช่แล้วค่ะ ยังไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มีนะคะแล้วแขกอยากจะแนะนำให้อ่านจริงๆเล่มนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าจะทำให้เข้าใจอัตลักษณ์ว่าด้วยความเป็นไทยที่สับสนแล้วก็ขัดแย้งในตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องความรักเป็นกุญแจสำคัญของประชาธิปไตย
นะคะ คือ เวลาพูดถึงประชาธิปไตยไม่ได้พูดถึงหลักการสิทธิเสรีภาพเลยนะคะแต่พูดว่าเรารักอะไรบ้างนะคะเพราะว่าคนไทยบูชาความรักมากเลยอาจารย์เฟย์อะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้ว อืม จริงค่ะ
กลับมาสู่เรื่องของเราข้อมูลที่เราจะนำมาพูดวันนี้อาจารย์เฟย์มาจากวิทยานิพนธ์นะคะของคุณกับฤทัยปุงคานนท์ค่ะในหัวข้อการปลูกฝังอุดมการณ์ประชาธิปไตยผ่านหนังสือเรียนสังคมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ค่ะ อืม
คือตอนที่แขกทำเนี่ยอาจารย์เฟย์แขกทำเฉพาะแบบเรียนชั้นประถมศึกษา
ประถม
ทำแต่ปี 2464 มาจนถึงปี
ค่ะ
2533
ใช่
แขกก็พบว่าแบบเรียนไทยเนี่ยจะมียุคก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะแล้วก็มาเป็นยุค
ค่ะ
2475 ถึงประมาณ
อืม
2482 หลังจากนั้นก็จะเป็น
ค่ะ
2490 ถึง หลักสูตรปี 2503 นะคะแล้วก็
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะหลักสูตรที่มีความสำคัญมากก็คือหลักสูตรการศึกษาปี 2521 คือยุคมานีมานะปิติชูใจนั่นเอง
อืม ดิฉันโตมากับยุคนั้น
คุณโตมากับยุคนั้นนะคะทีนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้อมูลระหว่างชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายกับชั้นประถมศึกษาที่แขกค้นพบว่ามันเจออะไรมาบ้างนะคะที่เป็นอุดมการณ์ที่ถูกปลูกฝังไว้ในแบบเรียนมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะคุณผู้ชมเวลามีน้อยเราจะสรุปกันเลยนะคะแขกค้นพบว่าพอแขกมาอ่านวิทยานิพนธ์ของคุณกับฤทัยเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับของแขกที่ศึกษาชั้นประถมศึกษาเนี่ยสอดคล้องกันมากเลยจารย์เฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือแบบเรียนชั้นประถมสอดแทรกอุดมการณ์อะไรไป อุดมการณ์ในชั้นมัธยมปลายก็สอดแทรกอุดมการณ์ชุดเดียวกันนะคะอุดมการณ์ที่ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 1หลักการประชาธิปไตยจารย์เฟหลักสูตรปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2414 ถึง 2474 เนี่ยบอกว่าไม่ปรากฏอุดมการณ์ประชาธิปไตยในแบบเรียนหลวงมีเฉพาะภารกิจของรัฐบาลที่ต้องคุ้มครองอำนาจอันชอบธรรมของราษฎร
ค่ะ ค่ะ
แต่พอปี 2475 ถึง 2500 ค่ะจะเน้นอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญค่ะ
ระบอบรัฐธรรมนูญมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่มาของความชอบธรรมทางอำนาจ
ค่ะ
อำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรบริหารประเทศตามหลักวิชามีลายลักษณ์อักษรและระบบรัฐสภามีอำนาจสูงสุด
อืม ค่ะ
พอเป็น 2,500 เปลี่ยนไปยังไงคะอาจารย์เฟย์
ค่ะ
พอ 2,500 นะคะก็เปลี่ยนเป็นจากประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆค่ะ
ค่ะ
นั่นคือเป็นระบบที่อาจารย์ทักเรียกว่าเป็นระบบพ่อขุนอุปถัมภ์
ทำอืม
นะคะอำนาจอธิปไตยแบ่งแยกออกจากการเด็ดขาดอำนาจบริหารเหนือกว่าอำนาจนิติบัญญัติแล้วก็ตุลาการ
อืม
หลักการกับหลักปฏิบัติไม่สอดคล้องกัน
ค่ะ
ระบอบอำนาจเบ็ดเสร็จนายกมีอำนาจพิเศษ
ค่ะ
คณะปฏิวัติเป็นตัวแทนของประชาชน
ค่ะยุคนี้ก็คือเป็นยุคของเผด็จการทั้งหลายใช่ไหมคะพี่แขกอืม
นี่ นะคะ ทีนี้หลังปี 16 นะคะคือปี17ถึง2540ก็จะเน้นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อืม
ซึ่งต่างจากปี 2475 นะอาจารย์เฟ
อืม
นะคะแล้วก็เป็นยุคประชาธิปไตยครึ่งใบ
ค่ะ
นักการเมืองอาชีพเริ่มเข้าสู่รัฐสภานะคะ
ค่ะ
ทีนี้คุณสมบัติของพลเมืองเป็นยังไง
ในแง่คุณสมบัติของพลเมืองอืม
ก่อน 2475 คุณสมบัติของพลเมืองที่เป็นที่น่าปรารถนารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
เสียสละอุทิศตนเพื่อชาติบ้านเมืองมีความเป็นสุภาพบุรุษ
อ่า <laughs> อันนี้เก๋มาก
ปี 2475 ถึง 2500 รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และ
อ๋อ
รัฐธรรมนูญ ยกย่องรัฐบาล
ค่ะ
มีจิตใจคอยวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลา รักษาวัฒนธรรมและเกียรติยศของชาติ
อ่า
พอปี 2500 ล่ะคะอาจารย์เฟ
ค่ะ มีรักชาติศาสตร์พระศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
รัฐธรรมนูญหายไปแล้ว
รัฐธรรมนูญหายไป รัฐธรรมนูญนี้มีแค่ครั้งเดียวก็คือระหว่าง 2475 ถึง
ค่ะ
2500 นะคะ แล้วก็ในยุคนี้ 2500 ก็มีเรื่องของการเชื่อฟังหัวหน้าครอบครัว
ก็สอดคล้องกับการเป็นระบบพ่อขุนอุปถัมภ์
ยึดมั่นในระเบียบวินัยของชาติ
ไม่วิพากษ์วิจารณ์แล้ว
ขยันขันแข็งด้วยนะคะ
นะคะ
17 ถึง 40 นะคะ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนเดิม แล้วก็บวกอันนี้เพิ่มเข้ามาค่ะพี่แขกรู้จักใช้สิทธิเสรีภาพและหน้าที่ทางการเมือง
ค่ะ
เคารพกฎเกณฑ์ประชาธิปไตย มีจิตใจหนักแน่นยุติธรรมค่ะ
นะคะ
อ่า
ทีนี้พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะก่อน
ค่ะ
2475 พระราชอำนาจของกษัตริย์เป็นผู้ทรงสิทธิขาด
ค่ะ
ทรงเป็นขัตติยวงศ์ทรงเป็นผู้บำรุงไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินให้มีความสุข
ค่ะ อืม
พอหลัง 2475 พระราชอำนาจอยู่ภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะคะ พอปี 2500 แล้วนะคะพระมหากษัตริย์กับชาติไทยจะแยกออกจากกันไม่ได้
ค่ะ
ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของความเป็นไทยนะคะทรงเป็นกลางทางการเมืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอปี 17 ถึงปี 2540 ทรงเป็นสถาบันหลักของชาติสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องและความสามัคคีในชาติ
ค่ะ
ทรงเป็นสถาบันที่สนับสนุนค้ำจุนระบอบประชาธิปไตยทรงวางรากฐานพัฒนาการประชาธิปไตยและทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญค่ะอาจารย์เฟ
ค่ะ อืม
นี่ก็ถ้าเราสรุปออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราอาจพูดได้นะคะว่าอุดมการณ์เกี่ยวกับทางการเมืองนะคะในแบบเรียนที่ใช้สอนเด็กๆกันมานะคะ
อืม
เรื่อยมาเนี่ยไม่มีความสม่ำเสมออาจารย์เฟ
ค่ะ
เนื้อหาของแบบเรียนจะแปรเปลี่ยนไปตาม อุดมการณ์ของอุดมการณ์อำนาจนำของแต่ละยุคขึ้น
ค่ะ
อยู่กับว่ายุคนั้นเป็นยุคที่เชิดชูประชาธิปไตยหรือว่าเชิดชูระบอบอื่นๆนะคะซึ่งอาจจะแบ่งออกได้เป็นยุคก่อนปฏิวัติ
ค่ะ อืม
2475 คือยุคที่เป็นยุค
ค่ะ
สมบูรณาญาสิทธิราชย์ต่อมาในยุคของคณะราษฎรเราอาจจะใช้คำว่าเป็นยุครัฐธรรมนูญนิยมนะคะต่อมาก็เป็นยุคของประชาธิปไตยครึ่งใบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อมาจะเป็นยุคหลัง 6 ตุลาเนี่ยอาจารย์เฟ
อืม
ในยุคที่อาจารย์เฟเติบโตมากับแบบเรียนมานีมานะเนี่ยจะเป็นยุคของความสงบ
ค่ะ
เรียบร้อยของบ้านเมืองเป็นยุคของการกลับมาอยู่กันแบบชุมชนครอบครัวอบอุ่น
อ๋อ รวมศีลธรรมอันด
ศีลธรรมดีงามหมู่บ้านร่มเย็นเป็นสุขนะคะเพื่อที่จะรื้อฟื้นภาพของการที่มีชาวนาจำนวนมากอาจารย์เฟ
ีค่ะ ค่ะ อืม
ได้ไปเข้าร่วมต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์
ค่ะ
ซึ่งทำให้เกิดความปั่นป่วนทางการเมืองเพราะฉะนั้นในแบบเรียนก็พยายามจะล้างภาพความปั่นป่วนแล้วก็ความขัดแย้งทั้งหมดแล้วก็สร้างภาพหมู่บ้านในอุดมคติขึ้นมาสร้างภาพชุมชนในอุดมคติขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีการเปรียบเทียบภาพ
อืม ค่ะ
ว่า ชาติก็เปรียบเสมือนครอบครัวขนาดใหญ่
อืมอืม
ซึ่งควรจะจำลองความสัมพันธ์ของครอบครัวเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะทำมาหากินทำนา
ค่ะ อืม
พึ่งตนเองได้
ค่ะ
แล้วก็มีข้าราชการที่ ใจดีแบบคุณครูไพลินเกษตรอำเภอ
คอย ค่ะ คอยอุ้มชูอุปถัมภ์ให้ความเข้าใจ
แล้วปัญหาทุกปัญหาก็สามารถแก้ไขได้หากทุกคนไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่มีความโลภถ้านายทุนเป็นนายทุนที่จิตใจดีมีจิตอาสาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจบุญสุนทาน
ค่ะ อืม
ถ้าเรามีนายทุนแบบนั้นสังคมก็จะมีความสุขแต่ถ้าเรามีนายทุนที่เห็นแก่ตัวโลภไม่ซื่อสัตย์ก็จะทำให้สังคมไม่สงบสุข
อืม ค่ะ ฟังดูดีนะคะ
ฟังดูดีฟังดู
ดูเป็นความจริงสูงสุด
ไม่เกี่ยวข้องกับ <laughs> ไม่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจก็หมายความว่ามันทำให้คนไทยมีความเชื่ออย่างนี้จริงๆอาจารย์เฟยก็คือว่าโอ๊ยอย่าไปยุ่งกับไม่เห็นรัฐธรรมนูญการเมืองเลยก็ไม่เห็นเกี่ยวข้องกับเราขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีทำครอบครัวของตัวเองให้ดีสังคมก็จะดี
ค่ะ อืม ค่ะ ทำ อืม ทำให้เฟยนึกถึงว่ามันตรงกับอะไรคือเป็นยุคที่ทำให้เรื่องการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่ดีตราบใดที่สังคมขจัดความเป็นการเมืองออกไปสังคมจะสงบสุขเรียบร้อยและนี่อาจจะเป็นหนึ่งในแง่ของอุดมคติทางความเป็นไทยว่าความเป็นไทยควรจะไม่มีเรื่องของการเมืองและเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้อง
ซึ่งมันก็น่าประหลาดใจไหมอาจารย์เฟว่าในระยะเวลาสั้นๆของประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่นะคะหมายความว่าตั้งแต่
อืม ค่ะ
2475 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
เรามีอุดมการณ์ตั้ง 3-4 ชุดแข่งขันกันตลอดเวลาแล้วอุดมการณ์ชุดที่ครองอำนาจนำอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นอุดมการณ์ที่เพิ่งสร้างขึ้น2ระลอก
ค่ะ อืม
คือระลอกแรกคือหลัง 2500 ที่เป็นระบบที่เรียกว่าเป็นพ่อขุนอุปถัมภ์
ค่ะ พ่อขุนอุปถัมภ์ ค่ะ
แล้วหลัง 6 ตุลา 19 คือระบบที่เชิดชูความดีงามของหมู่บ้านของครอบครัว
อืม
เพิ่งจะ 50 กว่าปีนี้เองอาจารย์เฟย์ที่อุดมการณ์แบบนี้ถูกสร้างขึ้นแต่กลับกลายเป็นอัตลักษณ์ที่เข้มแข็งที่สุด
ค่ะ อืม
ของความเป็นไทยและต่อความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยไทย
ค่ะ
แล้วมันตกผลึกเป็นอะไรคะมันตกผลึกเป็นหนังสือเล่มนี้อาจารย์เฟย์
<laughs> เป็นนี้ ค่ะ
เป็นหนังสือ ฉันชื่อพานทองนะคะที่เวลาพูดถึงประชาธิปไตยเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็ไปใช้สัญลักษณ์แทนที่ จะเป็นรัฐธรรมนูญที่อยู่บนพานน่ะอาจารย์เฟย์
อืม
กลับกลายเป็นพาน
ค่ะ
ที่ไม่ได้มีรัฐธรรมนูญอยู่บนนั้น
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่หลักสูตรการศึกษาไทยและแบบเรียนไทยนะคะได้สั่งสอนเด็กนักเรียนมาหลายต่อหลายรุ่นเกี่ยวกับความเข้าใจของประชาธิปไตยไทยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไม
ค่ะ
คนไทยจึงมีความเข้าใจต่อสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยอย่างค่อนข้างจะสับสนแล้วก็ขัดแย้งในตัวเองวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ